สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็ยังคงกันอยู่ที่มอเตอร์นะครับ ซึ่งในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนรู้การควบคุม ดี ซี มอเตอร์หรือมอเตอร์กระแสตรงไปแล้ว ในวันนี้นะครับเราจะมาลองใช้มอเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า Servo Motor ครับนะ Servo Motor ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เนอะ Servo Motor เนี่ยคือมอเตอร์ที่แตกต่างจาก ดี ซี Motor นะครับ จะเป็นมอเตอร์ที่เราสามารถควบคุมทิศทางการหมุนได้นะหมุนตามทิศทางที่เราต้องการได้ แล้วก็ตัว Servo Motor โดยทั่วไปเนี่ย โดยทั่วไปนะครับจะหมุนได้ศูนย์ถึงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะหรือบางชนิดอาจจะหมุนได้แค่สามร้อยหกสิบองศา แต่จะไม่เกินนั้นนะครับ จะไม่เกินสามร้อยหกสิบองศา ก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะหมุนได้สูงสุดแค่หนึ่งวงกลม แต่ตามท้องตลาดทั่วไปหรือถ้าเราซื้อมาลองเล่นโดยทั่วไปก็คือจะหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้ว Servo Motor เนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ต้องระมัดระวังในการเชื่อมต่อสายสัญญาณเป็นอย่างดีเลย เพราะถ้าต่อผิดเนี่ยก็มีโอกาสที่ตัววงจรหรือตัวมอเตอร์มันจะเสียหายได้นะแล้วก็การจะดูว่ามอเตอร์มันต่อยังไงเนี่ยปกติเราก็จะดูที่สายสัญญาณใช่ไหมแต่ว่าเจ้า Servo Motor เนี่ยมันจะมีสีสายสัญญาณเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือน้ำตาลแดงแล้วก็ส้ม น้ำตาลแดงส้มเนอะปกติเนี่ยแดงเนี่ยมันก็คือโวลต์แน่นอนนะซึ่งก็ถูกต้องนะครับโวลต์แต่ ground ล่ะคืออันไหน เพราะปกติ ground จะเป็นดำใช่ไหมแต่เจ้านี่เนี่ยเจ้า servo เนี่ย ground เนี่ยคือสีน้ำตาลนะครับ ground คือสีน้ำตาลนะอะไรพวกนี้เนี่ยเเราจำเป็นจะต้องศึกษาเกี่ยวกับ Data Sheet ของอุปกรณ์นั้นๆก่อนนะครูถึงอยากจะเน้นย้ำเสมอว่าเมื่อเราหยิบอุปกรณ์อะไรมาก็ตาม และเราต้องการใช้มันต้องการทดลองใช้มัน ไม่ใช่ต่อลองเสียบเข้าวงจรทันทีลองทดลองได้เลยนะอยากจะให้หาข้อมูลก่อนว่ามันใช้ยังไง ดูจากเอกสารดูจาก Data Sheet ดูจากวิธีการก่อนนะครับว่ามันใช้ยังไงนะอย่างเช่นเจ้า servo ตัวนี้แหละ แล้วเจ้า servo เนี่ยนะครับ ก็สามารถควบคุมทิศทางการหมุนนะโดยการเชื่อมต่อสายสีส้มเข้ากับ pin ที่สี่ของพอร์ตของของด้านดิจิตอลนะครับนะของพอร์ตดิจิตอลด้านนี้นะอ่าดังนั้น servo motor เนี่ยสามารถควบคุมได้จากพอร์ตดิจิตอลอาจจะเป็นพอร์ตไหนก็ได้นะในดิจิตอลทั้งหมดนี้เลยนะครับ คราวนี้เมื่อเราต่อสายสัญญาณเป็นแล้ว เราก็จะไปเขียนชุดคำสั่ง ซึ่งชุดคำสั่งเนี่ยมันง่ายมากนะครับ ง่ายมาก เดี๋ยวเราจะไปดูชุดคำสั่งกันนะชุดคำสั่งอันนี้เป็นเป็นบล็อกนะครับ เดี๋ยวขอ stop ก่อนแล้วก็ให้เห็น text ด้วยนะให้เห็น text ด้วยนะครับ Servo Motor เนี่ยคืออุปกรณ์พิเศษที่เราจะต้องเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับในการควบคุมมัน ดังนั้นมันจะมี library หรือ คำสั่งเฉพาะตัวซึ่งเราจะต้องทำการนำเข้ามาก่อนนะก็คือการ include servo dot h เข้ามานะครับถ้าเราต่อบล็อกเนี่ยมันจะ generate ตรงนี้ให้เองอัตโนมัติ แต่ถ้าเราไปเขียนคำสั่งเองนะครับด้วยภาษา C ก็อย่าลืมเขียนบรรทัดนี้ด้วยเนอะนะถัดจากนั้นบรรทัดนี้นะครับ บรรทัดนี้เป็นการตั้งชื่อนะเป็นการตั้งชื่อ servo ครับนะเราก็ประกาศ servo นะตัว S ใหญ่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อมัน ตั้งชื่อมันครูตั้งชื่อว่า servo underscore สี่ เพราะมันเสียบอยู่ที่ pin ที่ สี่ ของพอร์ตดิจิตอลนะครับ pin ที่ สี่ แล้วก็ใน setup นะครับ ใน setup ก็จะบอกว่าเจ้า servo ตัวที่ สี่เนี่ยนะ attach pin สี่ อยู่นะนะก็คือเสียบ pin ที่ สี่ อยู่นั่นเองนะครับนะมี สามบรรทัดแล้วนะที่ค่อนข้างแปลกตาเข้ามาใหม่นะครับ ที่เราต้องทำความเข้าใจแล้วก็รู้จักมัน ส่วนการควบคุมนะครับง่ายมากเลย การควบคุมเราใช้คำสั่งนี้เลยครับคำสั่ง write คำสั่ง write ตรงนี้นะครับนะจะเราจะขึ้นต้นด้วยชื่อ servo ที่เราตั้งขึ้นมาก่อน ในที่นี้ก็คือ servo ตัวที่ สี่ dot write แล้วก็ตามมาด้วยวงเล็บองศาที่เราต้องการให้ servo ตัวนั้นหมุนไปนะเช่นเริ่มต้นโปรแกรม servo ของครูเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์องศาครับนะเมื่อ หนึ่ง วินาทีผ่านไป มันจะหมุนไปที่ เก้าสิบ องศา เมื่อ หนึ่ง วินาทีผ่านไป มันจะหมุนไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เมื่อ หนึ่ง วินาทีผ่านไป มันจะหมุนกลับมาที่ เก้าสิบ องศา เมื่อจบตรงนี้ปุ๊บ มันจะหมุนกลับไปที่ศูนย์องศา ก็คือย้อนกลับไปทำคำสั่งแรกนะดังนั้นผลลัพธ์มันจึงเป็นเหมือนตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็คือมันก็จะหมุนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาแบบนั้นนะอันนี้ก็คือ servo จะเห็นว่าสรุปแล้วคำสั่ง servo มีอยู่ด้วยกัน สี่ คำสั่งนะครับที่เข้ามาใหม่นะที่ดูแปลกตาก็คืออย่างแรกเลยต้อง include library เข้าไปก่อนนะ servo dot h เข้าไปก่อน อย่างที่สองคือตั้งชื่อ servo ครับด้วยการใช้คำสั่ง servo ตัว S ใหญ่ แล้วก็ตั้งชื่อจะเป็น A B C อะไรก็ได้เนอะคำสั่งที่ สาม ครับ ใน setup เป็นการบอกว่า servo ตัวนั้นนะตัวที่เราตั้งชื่อนะเสียบอยู่ที่ pin ที่เท่าไหร่ด้วยการใช้คำสั่ง attach นะแล้วคำสั่งที่ สี่ ก็คือคำสั่งให้มันทำงานครับ ด้วยการนำหน้าด้วยชื่อ servo ตามมาด้วย dot write แล้วก็องศาที่เราต้องการให้ servo ตัวนั้นมันหมุนไปนะอันนี้ก็คือวิธีการใช้ servo motor นะครับนะ servo motor นะเราก็จะสามารถควบคุม servo motor ได้ตามต้องการแล้ว servo motor เนี่ยถูกนำไปใช้เยอะมากนะในการพัฒนาระบบอะไรต่างๆนะครับ อย่างเช่นในระบบแขนกลนะแขนกลหรืออุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยที่มันเป็นข้อพับทั้งหลายนะการควบคุมการเปิดปิดประตูหน้าต่าง แขนของหุ่นยนต์นะเนี่ยคือ servo ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะเราสามารถควบคุม ทิศทางหรือองศาการหมุนของมันได้นั่นเอง นะหรือโปรเจกต์ ที่อาจจะเคยพบเห็นโดยทั่วไปอย่างเช่นโปรเจกต์ ถังขยะอัตโนมัตินะที่การที่ถังมันเปิดขึ้นมาได้เพราะ servo มันทำการควบคุมอยู่นะฮะ อันนั้นก็คือการประยุกต์ใช้ servo นะก็ หวังว่าคงจะ เข้าใจวิธีการทำงานของ servo แล้วก็นำ กระบวนการเหล่านี้นะครับนำโค้ดตัวอย่างเหล่านี้นะไป ทดลองใช้นะไปลองเขียนโปรแกรมดูนะครับแล้วก็ทดสอบการทำงานดู อาจจะลองประยุกต์ใช้ servo ในการ ควบคุม servo ด้วยสวิตช์นะควบคุม servo ด้วย ตัว วี อาร์ ก็ได้นะครับลองเล่นลองปรับใช้ลองประยุกต์ดูนะแล้วก็อยากจะให้ทำ โจทย์ต่อไปนี้นะครับ อยากให้ทำโจทย์ต่อไปนี้นะโจทย์ต่อไปนี้ก็คือบอกว่า servo เนี่ยนะนำ servo มันเชื่อมต่อเข้ากับวงจรเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็นำ วี อาร์ มาทำการเชื่อมต่อครับ พร้อมกับเขียนคำสั่งควบคุมให้ servo ตัวนี้เคลื่อนที่ตามค่าที่เปลี่ยนแปลงไปของ วี อาร์ จำได้ไหมเอ่ยในครั้งที่แล้วเราเอา วี อาร์ มาควบคุมความเร็วของมอเตอร์ แต่ครั้งนี้เราอยากจะนำ วี อาร์ มาควบคุม องศาการหมุน และเราก็รู้ว่าองศาการหมุนของมันเนี่ยคือศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ วี อาร์ มันมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม เราจะต้องใช้คำสั่ง map ถูกไหมครับ map เพื่อเพื่อ map ค่าหรือแปลงค่าแปลงขอบเขตเนี่ย นะครับจาก หนึ่งพันยี่สิบสาม จากศูนย์ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม ให้อยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ให้ได้นะเพื่อนำมาใช้ในการควบคุม servo ก็ ลองทำโจทย์นี้ดูนะครับลองเขียนโปรแกรมโจทย์นี้ดูนะ นะถ้าทำได้ก็ถือว่าสามารถนำ servo มาประยุกต์ใช้งานเบื้องต้นได้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน คลิปถัดไปยังมีอีกนะครับสวัสดีครับ